อ๋อเจ้า เอ๋ย เคยรู้หรือไม่ ตรงนี้ ยังมีใคร หรือไทยห่วงหา อ๋อเจ้า เอ๋ย งามประกายนภา ขอมองไม่ยอมนิทรา ขอชื่นตา ให้พี่ชื่นใจ กลัวฉันกลัวว่าจันทร์จะลาจากฟ้าไกล กลัวฉันกลัวว่าใจจะขาดเมื่อร้างลา กลัวฉันกลัวอ้อเจ้าจะไกลไม่เห็นหน้า กลัวชะตา จะมาพรากเรา เพียงลับตากระวนกระวายและร้อนรน เพียงมืดมนพี่จะทานทนได้หรือเปล่า เพียงยิ้มมาหัวใจเบิกบานคลายทุกเศร้า เราหนอ เรา คะนึงถึงอ้อเจ้า เอ๋ย
สวัสดีครับ ผมสัญชัยนะครับ จากร้านจรรยาค้าไม้สิงห์บุรีนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปวิดีโอนำเสนอนะครับ บ้านที่ผมเอามาจัดส่งให้พี่เบนซ์นะครับ ที่อำเภอนครชัยศรีนะครับ จังหวัดนครปฐม ตัวบ้านราคา หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทนะครับ ไม่รวม อ่า ไม่รวมรากฐานนะครับ ไม่รวม ไม่รวมค่าขนส่งนะฮะ ตัวบ้านเนี่ยฝาภายนอกเป็นไม้แดงนะครับ โครงสร้างลอดเสเสาเป็นไม้เต็งครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะฮะ อ่า ตัวบ้านหลังนี้ประกอบด้วย สอง ห้องนอนนะครับ สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องรับแขก และ หนึ่ง ห้องครัวนะครับ เป็นชุดบ้านกลุ่ม สาม หลังนะครับ ฝ้าเพดานเนี่ยยกสูง ก็เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็ติดตามรับชมในคลิปเดียวของผมได้เลยนะครับ อ่า ตัวบ้านหลังนี้นะครับ มีขนาดความสูงนะครับ อยู่ที่ สองจุดห้า เมตรนะครับ เอาไว้เผื่อลูกค้ามาเทคานทำพื้นปูนด้านล่างเองอีกทีหนึ่งนะครับ ความสูงระดับนี้สามารถทำชั้นล่างได้นะครับ สบายๆเลย ระบบไฟฟ้าร้านผมเป็นระบบมาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ของการไฟฟ้าถ้าจะมาตรวจเนี่ยผ่านแน่นอนครับ เพราะว่าเดินระบบปักกาวนะฮะ ระบบไฟฟ้าผมทำแน่นหนาอย่างดีเลยอันนี้ก็จะเป็นใต้บ้านนะครับ ระบบการจ่ายไฟเนี่ยของผมนะฮะจะเดินสายเมนจากเรือนกลางเรือนประธานนะครับ กระจายไปหาเรือนรองทุกๆหลังนะฮะ จุดรวมไฟนะฮะจะอยู่ด้านนี้นะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปหาตู้เซอร์กิตด้านบนนะฮะ ความสูงของระดับบ้านหลังนี้ สองจุดห้า เมตร บันไดมาตรฐานได้ สิบเอ็ด ขั้นนะครับเหลือไว้ให้พื้นที่ด้านล่างเนี่ยทำพื้นปูนแล้วก็เป็นพนักบันไดเพิ่มเติมขึ้นไปนะฮะ แต่เวลายกสูงเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายในการต่อเติมบันไดเพิ่มเติมขึ้นมาจากราคาตัวบ้านด้วยนะฮะ ส่วนวัสดุที่ใช้เนี่ยตัวแม่บันไดตัวพุกเป็นไม้เต็งเก่าไม้เนื้อแข็งนะครับ ราวเป็นไม้เต็งเก่าเนื้อแข็งทำการกลึงกลมเหมือนกันนะครับ ใช้ไม้ขนาด สอง นิ้วคูณสองนิ้วเนี่ยมากลึงให้มันกลมนะฮะส่วนลูกบันไดเนี่ยยาวเมตรยี่สิบมาตรฐานนะครับ แต่ว่าเป็นไม้ประดู่ ซึ่งเป็นประดู่เก่าด้วยนะฮะ ไม่มีติดกระพี้เลย เป็นไม้ประดู่เก่าลายสวยๆเลย จำนวนขั้นบันไดเนี่ยทั้งหมด สิบเอ็ด ขั้นนะฮะ จนถึงด้านบน ภายในระเบียงนะครับ หลังคาคุมบันไดนะฮะ กันแดดกันฝนได้อย่างสบายเลย เมื่อเราขึ้นมาถึงบนบ้านนะฮะเราก็จะมาเจอด้านระเบียงนะครับซึ่งมี พนักนั่งด้านยาวเนี่ยมีขนาดความกว้างเนี่ย สี่จุดห้า เมตรนะฮะ นั่งได้ยาวๆเต็มพื้นที่เลย ส่วนด้านซ้ายเวลาเราขึ้นบันไดมาแล้วก็จะเป็นห้องรับแขกนะครับ เป็นประตูบานเลื่อนนะฮะซึ่งเป็นบานคู่นะครับ ฝาบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูลายไม้ชัดๆหน่อย ว่าจะเป็นไม้ประดู่นะครับซึ่งเป็นประดู่เก่า ประดู่ลายสวยๆเลย ด้านนี้จะชัดหน่อยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นด้าน ภายใน ห้องรับแขกนะครับ เป็นฝ้ายกสูงนะครับจากพื้นบ้านถึงท้องฝ้าเนี่ยโดยประมาณนะครับผมโดยประมาณอยู่ที่เกือบเกือบสามเมตรเลย สูงโล่งโปร่งสบายมากนะครับเรือนนี้มีขนาดความกว้างสามเมตรนะครับคูณห้าเมตร เป็นหน้าต่างล้อมรอบโล่งๆเลยฮะ เสร็จแล้วก็ จะไปดูภายในห้องนอนก่อนนะครับจะเป็นด้านเรือนรองริมนี้นะฮะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในประตูห้องเนี่ยมันก็จะมีห้องน้ำนะฮะ เป็นห้องน้ำสามารถใช้พื้นที่รับแขกได้นะเวลาอยู่ด้านระเบียง สำหรับห้องน้ำห้องนี้นะครับ นี่ครับฝ้าเป็นฝ้าไม้นะครับเป็นไม้ยางเก่าสวยๆเลย แล้วลูกค้าเลือกลายกระเบื้องนะครับ เลือกลายกระเบื้องด้วยตัวเองเลย สุขภัณฑ์ชักโครกลูกค้าอัพสเปคจากคอตโต้ที่ผมทำราคาไว้นะครับเป็น American Standard ประตูห้องน้ำจะเป็นบานเปิดนะครับแต่ว่าประตูห้องนอนเนี่ยจะเป็นบานเลื่อนนะฮะ จะเป็นบานเลื่อนนะครับขนาดแปดสิบคูณสองเมตรนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องนอน ทางด้านเรือนรองนะครับหนึ่งห้องนอน ฝ้าเพดานยกสูงเช่นกันครับห้องนี้จะทำเป็นฝ้ายกสูงหลุมสองชั้นนะฮะ ระบบไฟฟ้าด้านนี้ก็จะติดเผื่อ อ่าเป็นสายแอร์ให้ลูกค้านะฮะเวลาติดตั้งแอร์สายไฟก็จะได้หลบอยู่ในผนังนะฮะ มีช่องสัญญาณ ทีวีดาวเทียมไว้ให้เลยนะครับ ลักษณะบ้านหลังนี้ฝาภายในเป็นไม้ยางนะครับลักษณะตี แนวตั้งขึ้นมาหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นแนวนอน ย้ำอีกทีนะครับว่าบ้านหลังนี้ราคาเฉพาะตัวบ้านไม่รวมค่าจัดส่งไม่รวมค่าต่อเสาสูงนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านนะครับ อันนี้จะเป็นตัวห้องโถงนะครับ นี่จะเป็นห้องโถงหนึ่งห้อง อ่าประตูด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวห้องนอนนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูห้องครัวกันก่อนนะด้านนี้จะเป็นประตูครัวนะฮะ ครัวเป็นลักษณะครัวไม้นะฮะไม่ได้ทำครัวหนักอะไร พอไม่ได้ทำครัวหนักก็ลูกค้าเจตนาก็อาจจะมี กระติกน้ำร้อนมีไมโครเวฟนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นด้านตู้สกิดนะครับที่ทำเอาไว้ให้ ท่านี้ก็รอการไฟฟ้ามาเสียบ สายเมนใช้ได้เลยครับ พวกนี้ก็จะมีเดินสายเผื่อไว้ให้นะฮะลอยไว้ให้สวิตช์ควบคุมปั๊มน้ำเรือนเล็กเรือนกลางพวกนี้นะฮะ อันนี้เป็นตามสเปคที่ลูกค้าต้องการเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้าน ห้องนอนเรือนหลักหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นด้านห้องนอนเรือนหลักนะครับมีขนาดสามเมตรคูณ สามจุดห้า เมตรนะครับ ผมว่ามันจะมืดๆไปสักหน่อยนะฮะ อ่ามายืนด้านนี้ไม่ย้อนแสง พื้นนี่ก็จะเปลอะหน่อยนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นมาทำความสะอาดเก็บงานส่งงานอีกทีหนึ่ง ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำภายในตัวห้องนอนนะครับ ลูกค้าเลือกลายกระเบื้องเองเช่นกันนะครับ ห้องน้ำห้องนี้มีขนาดความกว้างนะครับสองเมตรคูณ สองจุดห้า เมตรนะฮะ เป็นฝ้าหลุมไม้เช่นกัน ประตูนี่เป็นประตูบานไม้เต็งไม้เนื้อแข็งแท้ๆเลยนะเป็นเต็งเก่าไทยแท้ๆเลย ก็ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับโทรมาคุยกับผมได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ นะครับหรือจะแอดไลน์ ไอ ดี ผมมาก็ได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี ซี เอช เอ ไอ ดอท เจ เอ นะครับ อันนี้จะเป็นประตูปิดบันไดนะ เหมือนกันหมดทั้งหลังนะครับราวระเบียงราวลูกกรงผมใช้เป็นไม้กึ่งกลมหมดนะครับและเจาะทะลุนะฮะ ผมเจาะทะลุนะครับไม่ได้ตัดต่อ การทำราวระเบียงลักษณะแบบนี้ ทำได้ยากมากนะฮะ เพราะว่าถ้าเจาะรูไม่ตรงกันในไม้ไม่สามารถร้อยผ่านรูไปได้เลย นี่เป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผมแจ้งเบอร์โทรอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ นะครับ และเบอร์ ศูนย์ แปด สอง สาม ห้า สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะครับ แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยที่ ไลน์ ไอ ดี ซี เอช เอ ไอ ดอท เจ เอ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ